สวัสดีครับ เดินไปเลยเดินไปเลย
อ้าวถ่ายคลิปอยู่ครับเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำบุญวันคล้ายวันเกิดกันนะครับผม
ครับผมวันนี้มันเกิดน้องเคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันที่สี่
มาที่ไหนครับวันนี้
มาที่ ที่ไหนไม่รู้
วัดภูเขาทอง
วัด
ใช
วัดภูเขาทอ่งครับ เริ่มตายที่ไป อยากทักทายหนึ่งเออแป๊บเดียวเอง
ถูกขึ้นมาตรงนี้
เดี๋ยวเรามาดูมุมหน่อยเพราะหลบคน
ใช่
โอเคแม่เสร็จแล้วไปกันครับ
อยากทักทานน้ำก่อนไหม
ครับผม
เอาไหม
ได้ครับ อเมริกาโน่แล้วถ้าอย่างนี้
เราจะมาพักทานน้ำก่อนนะครับผมคน
ใช่ครับ
จะเอาอะไรลูกสั่งเลย ช็อกโกแลตเย็นนะ
เอาช็อกโกแลตเย็นครับ
ค่ะช็อกโกแลตเย็นแก้วหนึ่งค่ะ อ่าช็อกโกแลตเย็นสองแก้วของพี่หนึ่งอเมริกาโน่เย็นเนาะ อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะช็อกโกแลต
อ่านี่แล้วเราหาที่นั่งได้แล้ว
เฮ้ย
พี่เรียกพนักงาน
เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ขึ้นมาได้ประมาณสิบห้าขั้นแวะกินแล้วนะครับ
ก่อนถึงก็อากินแล้ว
เดี๋ยวว่า
เฉียให้พ่อด้วย
เดี๋ยวขึ้นไปขั้น เดี๋ยวขึ้นไปขั้นสูงกว่านี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินนะครับ
ฉีดตรงนี้ให้พ่อด้วย
เดี๋ยวแม่เก็บเงินก่อนนะคะ
อ๋อ
นี่เงี้ย
ผม
เอาวิวทิวทัศน์
ผมชอบแม่ของคุณนะครับ ทุกทุย
ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนี้ครับ
<laughs> เอาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ครับอ่าถ้าเป็นชอบก็ชอบธรรมชาติครับ
อ๋อ
ชอบต้นไม้ชอบเห็นสีเขียวๆแล้วมันทำให้ตาเราสดชื่น
อืม
ไม่เหมือนคุณเคนหรอกครับคุณเคนนี่โอ้โห เล่นเกมจนตา ตาปรือทุกวันนะ ฮะ
The World ตอนนี้เราเจอพญานาคหางตุงนะครับผม
เราต้องเตรียมเงินทำบุญ
ถูก ถูกไม้เสียบหมูเสียบอยู่นะครับนี่
<laughs>
โอ้โห
พูดอย่างนี้ได้ไงไม่เชื่อเรื่องพญานาคเหรอ เอามือจิ้มตูดแล้วมาอมอยู่นี้
นะ
ชี้พญานาคอย่างนี้ได้ไง <laughs> เคยได้ยินว่าเอามือจิ้มตูดแล้วเอามาอม
เอามากินตื่นแล้วก็เอามาดม
แค่ออกมาข้างนอกก็เอามือจิ้มตูดไม่ได้แล้วครับพ่อตรงนี้
<laughs> ยุคนี้ใช่ไหม อ้าว
ครับ
ครับ
พ่อคิดว่าที่นี่เป็นยังไงอะครับพ่อ
ที่นี่เป็นยังไงที่นี่ก็ที่นั่งกินกาแฟลูกมันจะเป็นยังไง
ไม่หมายถึงหมายถึงว่าที่นี่รวมๆพ่อคิดว่ามันเป็นยังไง
โอ้ที่นี่สวยที่พ่อชอบศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
เนี่ยคือดูในทีวีเอ๊ะทีวีเห็นไหม
จริงเราขออะไรก็ได้นะขอ อ่า
ทีวี
อืมดูนะครู
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่งดีๆนะลูกพูดแต่สิ่ง่ดีๆเรามาอยู่ในวัด
ใช แต่พ่อไม่ได้แบบว่าสอนให้งมงายอะไรหรอกแต่ว่า
ใช่
มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบว่าแรงใจให้เราได้อืม
สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เราเป็นคนดี ชาติใดไม่มีศาสนา
บางคนแบบ
คนใดไม่มีศาสนา
บางคน
ก็เหมือนกับม้า
ก็เหมือนไม่ได้รับการขัดเกลาจิตใจ ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อะไรว่าว่าจะพูดอะไร
อ่ะได้แล้วได้แล้วพ่อไปกินของน้องมาเลย
จังหวะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปช่วยพ่อ
โอเคนี่นะครับผมท่านผู้ชมมาแล้ว มาแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นของผมใช่ไหมเป็นของเคนใช่ไหมคะแม่เนี้ย
นี่
อันนี้ของเคนเลยลูกชิมได้เลย
ช็อกโกแลตเย็นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเดินขึ้นนะครับ
อ้าว
ถ้าจะพูดถึง
ระวังระวังค่ะพ่อ
ทางที่จะให้มีสติ
เดี๋ยวสะดุดนะระวัง
เหนื่อยมาก
หรือเหตุที่จะให้มีสติก็คือทางปฏิบัติธรรมนั่นเอง
ระวังนะครับอุปสรรคเราต้องฝ่า
โดยตรง ถ้ามีสติอยู่อย่างนี้
ถึงแล้ว
คนที่มีสติอยู่อย่างนี้เรื่อยแล้วนะครับ
ไหว้ตรงนี้ก่อน
ครับ
ว่าเงินได้เนาะ
ว่าเลยครับเราเข้าไปจุด
โอเค แล้วครับ ร้อนเหมือนกันเนี่ย
เราเดินไง
ใช่ครับ เรามาชมวิวกันอีกรอบนะครับผม พ่อครับ
ครับ
จากที่พ่อมองวิวแล้วพ่อชอบส่วนตรงไหนพ่อส่วนที่ไกลหรือว่าส่วนที่
ไกลดีกว่า
ประมาณกันอ๋อมันดูแบบสวยดีใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วท่านผู้ชมชอบส่วนไหนนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์ตรงนี้เลย
<laughs> หยอดเลยลูกหยอดเลยยกมือไหว้ด้วยหยอดแล้ว อ่าเราเลือกดอกไม้ เอาไหนก็ได้ลูกเลือกเลย
ดอก อันนี้
โอเคเอามาเลย
เราได้ธูปมาชิ้นหนึ่งกับดอกไม้อันหนึ่งมาแล้วนะครับผมเราจะ
ใช่แต่วันนี้เขาห้ามจุดเนาะให้วางเอาไปตามแม่ไปเร็ว
ใช่ครับ
อืมอ่ามาตรงนี้เลยลูกเข้าไป อ่า
ได้เลยอธิษฐานก่อนลูกขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงขอให้ช่วยมีคนของผมมีคนดูเป็นล้านขอได้ลูก ขอให้มี
วันเกิดต้องใส่สังฆทานนะลูกนะ นี่ถือเลยถือเลยทำบุญนี่ไง อ่ะเดี๋ยวพ่อไปช่วยแม่ เดี๋ยวรอรอคิวก่อน เดี๋ยวเราถวายสังฆทานกันตรงนี้เลยนะครับ เป็นธรรมเนียมของการทำบุญเอ้ยวันเกิดของบ้านเรา ของแม่ก็ไปถวายมาแล้ว นี่ตาน้องเคน ถ้าถวายสังฆทาน จะใส่ตู้เลยที่รัก อ่าเธอไป นั่งข้างหลังก็ได้อ่า
กล่าวคำถวายสังฆทาน อิมานิมะยัง ภันเต
มายังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ ช่วยกันยกถวายสังฆทาน ธุอนุโมทนาสาธุนะ รับที่กรวดน้ำครับรับพรพร้อมกัน อังขิปะเมวะ สมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง ภะ รังภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสัง
ชั้นดาดฟ้า
<laughs> ชั้นดาดฟ้า เอาไว้พักกันก่อน เดินเร็วจัง <laughs> เดินสปรีดจังเลยลูก
ระวังหล่นนะลูก
นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะลูกนะ
เออ ไม่ก็รู้ มาอธิษฐานเลย
นี่ซ้ายมือซ้ายมือไปแวะหน่อยแวะหน่อย
เออ
ไหนฮะ
นี่
อ๋อ
นี่เขาเขาจำลองไอ้นี่ลูกวัด
เคน
อ๋อ
วันนี้เขาชื่อว่า วัดสระเกต เพราะว่า
นายมองเราทำไมอ่ะ
มีแรง
ใช่มีคนมาตายเยอะในโลกห่าไง มีคนมาตายเยอะโลกห่าใช่
โรคระบาดสมัยก่อนมีโรคระบาดเหมือนโควิดลูกเขาเรียกว่าโรคห่านไง
ใช่ นี่อหิวาตกโรค
อ่ะลองอ่านไหม
เป็นลูกที่ชอบพูดไม่เพราะ
ปีสองพัน เอาด่าซะแล้ว โรคระบาดสมัยนี้
สมัยนี้คนติดโควิดไม่ได้ ห้ามเผาไม่ทันก็ฝัง
เผาไม่ทันก็ฝัง
เผาไม่ทันก็ฝังฝังไม่ทันต้องขุดหลุมขนาด
ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวแม่ชี้ให้
อยู่ไกลประตู
ใหญ่ อ่ะ
เดี๋ยวนะฮะนี่คือนก
เป็นนกมาจากนอกโลก
นกสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย นั่นหัวแล้วหัวไปอยู่ตรง <laughs> นี่จะกินตัวเองหรือเปล่า
นี่ครับหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เคนเก้าขวบเลย
Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday to you.
เต้นอยู่
Happy birthday, happy birthday.
จบ
Happy birthday to K. อธิษฐานด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด ได้แม่ ได้แม่มาเอากอดกันหน่อยกอดกันหน่อย มาแล้ว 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 โอ้โห
โอ้ยชนหน้า
ปากแทบแตก To you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to K.
Birthday to you
แม่นี่อุตส่าห์นี่แม่ใส่ชุดนอนมาเลยนี่โดโดกับชุดนอน Happy birthday Happy birthday to you สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะกินข้าวเยอะๆจะได้อ้วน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 เยอะ โอ้โหเต้นมันมากเพลงมันมากโอ้โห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 เพลงสุดยอด ชื่ออยู่โอ้โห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  beatbox beatbox เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาก่อนลูกขึ้นมาก่อน beatbox เอาแม่เอาด้วยแม่เอาด้วย ถ้าสิงโตน้อยถ้าสิงโตน้อยสิงโตน้อยทำไงสิงโตน้อยขู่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 
โอ้ยว่ะ
เยอะ ชอบเค้กไหมเค้กไหมเค้กสวยไหมเก้าขวบนะครับน้องเคนนะครับ
ครับสิบเก้าขวบครับ
สุขภาพแข็งแรงลูกนะ
เก้าขวบ
อยู่เป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ไป
กินข้าว กิน
อ๋อโอเค
หิว
ลาไปก่อนครับขอบคุณมากนะครับ